พี่ครับจังหวัดสมุทรปราการเป็นอะไรกับจังหวัดสมุทรสงครามครับ
อยู่ติดทะเลเหมือนกัน
เป็นจังหวัดติดกันวะครับ
ไม่ติดไม่มีสมุทรสาครกันถ้าจะปั่นจักรยานจากสมุทรปราการต้องยกข้ามสมุทรสาครจังหวัดหนึ่ง
อ๋อ
ยกข้ามยกจักรยานข้ามฮะ
ก็ขี่ผ่านได้เขาไม่ว่า
ขี่ผ่านได้เหรอ
มาปราจีนบุรีนี่คนเป็นจังหวัดที่มีคนผิวพรรณดีนะครับพี่
ทำไมฮะ
เมื่อก่อนจริงๆแล้วจังหวัดนี้ชื่อว่าชาวจีนบุรีชาวจีนบุรี อ้าวไม่ใช่ฮะ
ปราจีนบุรี
สิ่งที่ขึ้นชื่อของไม่แน่ใจอำเภอกบินบุรีหรือเปล่า
ไม่ทราบ
ทำไม
ไอ้นี่อร่อยผักกระเฉดทอดยอดจริงๆเพราะว่า
อะไร
Google เขาบอกมาต้องเชื่อเขานะ <laughs> นี่แล้วก็มีใบลานใบลานขึ้นชื่อ
เหรอพี่
แปรรูปจากใบลานผมชอบมากใบลานเพราะมือเท่าผมมือเท่าใบลานเลยนะฮะ
มีไหม ไม่ใช่ นั่นตีพ่อตีแม่ถึงมือเท่าใบลาน
นั่นครับ
เราต้องบอกว่าสมุทรปราการมีสนามบินใหญ่กว่ากรุงเทพ
ใช่เพราะว่ากรุงเทพมีแค่ดอนเมือง
ใช่
ใช่เพราะว่าเห็นไปขับไปเขียนว่าสุวรรณภูมิชิดซ้ายเนาะแต่มันต้องมีใหญ่กว่าสุวรรณภูมิดีกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาบอกว่าจะถึงสุวรรณภูมิให้ชิดซ้ายเข้าเลนขวา
พี่เราคัดใช่ไหมกรรมการเนี่ย
คัดแล้วที่เหลือ
ที่รายการอื่นไม่เอา
พี่คะหาที่ไหนแล้วไม่ได้นะคะ5
ครับ
ตัวร้อย5 ตัวร้อยอ่ะ
ไม่มีไม่มี บ้าเหรอ
ค่ะก็สำหรับ ชาวจังหวัดประจอมบุรีนะคะ
ปลา
สถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยตักอยากไปที่นี่มากเลยค่ะน้ำตกเขาอีโต้น้ำตกเขาอีโต้ค่ะ
จริง มีเหรอพี่
มีใช่ไหมคะ ค่ะซึ่งตักเนี่ยอยากจะไปมากเลยค่ะ
โต
เขาอีโต้เนี่ยอยากไปมากๆเลยส่วนพระประแดงนะคะมีของดีที่เป็นของที่ขึ้นหน้าขึ้นตาเลย
อะไร ครับอะไรอะไร
นั่นคือท่านนายกต๋องนะคะเป็นของดีที่นั่นเลย
น่ะเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อบ้านแกอ๋อใครไปก็ต้องไปดูแกเนี่ยเหรอ
ต้องไปดูค่ะต้องไปดู
นี่บ้า คนไม่ใช่หมีแพนด้า โอ้
ท่านนายกต๋องเนี่ยสนิทกับสามีหนูมาก
นะฮะ
ขอบคุณมากๆเลยที่เมตตาคุณนุ้ยเชิญยิ้มท่านจะเรียกใช้พี่นุ้ยบ่อยมากเลยโดยเฉพาะงานนี้แกเรียกใช้ประจำเลย งานบาทสุดงานบาทสุดนะคะจะเรียกใช้ประจำ
เอ๊ะทำไมบาทสุดนะครับ
เล่นเสร็จนุ้ยขอบใจนะ พูดเล่นท่านใจดีน่ารักค่ะ
สมุทรปราการมีของดีเทศกาล
ครับ เรื่องอะไรพี่
พระสมุทรเจดีย์ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ
ทุกปี
ปลาจีนเนี่ยปลาจีนเนี่ย
ปราจีนบุรี หน่อไม้ใช่ไหมหน่อไม้ไผ่ตรงใช่ไหมครับ
ปลาจีนเหรอ อ๋อ
มีหน่อไม้
ของดีของที่นี่เนาะ
ใช่ไหม นั่นแหละ
พอนะ
ครับ
เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวจะหมดเหลือไหม
พวกนี้ไม่มีความรู้รอบตัวอะไรเลย ปราจีนสถานที่ท่องเที่ยวเขาดีมากก็คือเขาใหญ่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
จะขึ้นเขาใหญ่ทางด้านนี้ก็ขึ้นทางปราจีนถูกไหมอ๋อใช่
จะลงก็ลงตรงนั้นก็ได้แล้วแต่เรา
ลงทางนั้นก็ได้จะขึ้นไปแล้วก็ลงเลยก็ได้
ก็ได้แล้วแต่เรา คือสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะแยะมากปราจีนเนี่ยน่าไปแต่ว่าสมุทรปราการเคยไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ไปอีกเลย
ครับ ทำไมอ่ะ
คือว่าตอนนั้นน่ะบางปูเขาดังมากเขาจะมีอาหารทะเล
ครับ
ก็ไปกับเพื่อนผู้หญิง4คนผู้ชาย 1คน
ครับ
แล้วก็เขาก็มีพวกข้าวผัดไงข้าวผัดแมงดาข้าวผัดปูผัดผงกะหรี่เยอะมากเพื่อนผู้ชายก็สั่งข้าวผัดแมงดา
อืม อืม ครับ
ที่เหลือก็สั่งข้าวผัดปูผัดผงกะหรี่
ผม อืม
เด็กเสิร์ฟพูดดังมาก
อืม
แมงดาหนึ่งที่เหลือกะหรี่หมดแมงดาหนึ่งที่เหลือกะหรี่หมด
ข้าวผัดข้าวผัด
หอมไม่ชอบคนเสียงดัง
ข้าวผัด
ตกใจ
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเสียงดัง
ไม่น่าจะย่อขนาดนี้
แล้วพอออกไปได้แขกเต็มเลย ได้ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ความงามเพราะไปขายของ
โอเค โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณครับไปได้หนึ่งตับ